บ่ต้องตกอกตกใจเด้อพ่อลุงแม่ป้า มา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 เบิ่งแอปทางรัฐนี่เอากดรหัสเลยเลย กดไปที่แอป แอปทางรัฐแล้วก็กดรหัสรหัสเท่าที่เราจำได้นะครับอ่า แล้วเมื่อกดรหัสแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้หน้านี้แล้วก็ให้ตรวจสอบอ่าการลงทะเบียนนะครับ ตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับเอา แล้วมันจะขึ้นมาเดี๋ยวมันหมุนไปก่อนนะ ตรวจสอบการลงทะเบียน นะครับกดไปเลยกดไปเลยเดี๋ยวมันก็หมุนหมุนไปหมุนไปรอมันหมุนก่อนเด้อ มันหมุนหมุนหมุนอยู่หันแหละเพราะว่าเน็ตเฮาบ่ดีนะ เน็ตเราบ่ดีเนาะมันก็หมุนสาหมุนสา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอยเบิ่งก่อนนะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือหน่วยงานของรัฐนั่นเองนะครับการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของเราจะเป็นเช่นไรก็ขอให้กดตรงนี้นะกดนะ เอ่อตอนนี้กดแล้วก็หมุนเนาะมันกำลังหมุนอยู่เดี๋ยวก่อน อ่าก็คือเป็นหน่วยงานทางรัฐนะครับเขาไม่ทอดทิ้งเรานะครับแล้วถ้าเกิดผิดพลาดยังไงแล้วเขาก็แจ้งมาอีกทีนี่หมุนแล้วหมุนแล้วอ่าหมุนหมุนมาหมุนมา หมุนหมุนหมุน หมุนเข้าไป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  ครับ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 เนี่ยเดี๋ยวก็เห็นเออนี่เด็กหญิงชูมือผู้หญิงชูมือแล้วมีเครื่องหมายถูกนะก็ถือว่าถูกต้องนะครับ สถานะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับการรับสิทธิ์การกระตุ้นเศรษฐกิจนะเงินผู้สูงอายุอันนี้สำหรับผู้สูงอายุเด้อผู้ลุงแม่ป้านะสำหรับผู้สูงอายุนะบัดนี้ก็ตรวจสอบ บัญชีธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์นะ แล้วก็เงินก็สิโอนเข้าในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะเขาบอกวันยี่สิบเจ็ด แต่อันที่จริง ที่เขาเขามามีจะโอนเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านั่นนะนะ จะเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะ คุณลุงคุณป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ บัดนี้ เรามีบัญชีแอปทางรัฐแล้ว ก็เฮ็ดเป็นอื่นๆได้อยู่ครับอันนี้นี่มาหน้านี้เขาบอกไม่ใช่ตอนนี้ให้ยืนยันในการจะออกจากแอปนะครับ ท่านต้องการออกจากแอปพลิเคชันนี้ใช่หรือไม่ให้กดที่ยืนยันนะครับแล้วเราก็จะออกไปสู่ปกติได้นะครับนี่ครับเป็นโครงการของรัฐบาลนะครับ แล้วก็ เป็นเฟสสองนะครับเฟสสองที่จะได้เงินในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี้แน่นอนและยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่ตกหล่นนะครับ ก็ขอให้ทำตามนี้นะครับผมก็แนะนำได้ซ้ำนี้เลยเนาะผู้ลุงไม่ป่าอันที่พูดถามมานะครับถามตามเฟซตามไลน์ผมก็บอกได้จังซี่แหละครับ <laughs> บอกได้แค่นี้บอกจังซี่แหละครับเอาเอา เบิ่งเด้อเบิ่ง เบิ่งเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆก็ขอยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ